เรามาดูเครื่อง Print Epson นะครับ เป็น Passbook รุ่น PLQ30 มือ2นะครับ ก็ แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้ยังเป็นกล่องที่ มีสติกเกอร์แปะอยู่นะครับ PLQ30 จริงแล้วมันเป็นกล่องของรุ่น PLQ20 นะครับ ภายในก็มีตลับหมึก ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นกล่องขาว นี่ หมึกนะครับตั้งตรงนี้ก่อน คู่มือนะครับ ก็เป็นคู่มือเครื่อง มี CD driver สมุด test ครับ แกะออกมาดูแล้วกันเนาะ มีสติกเกอร์นะครับ แปะที่ตัวเครื่องนะครับ แกะมาดู นี่ เอาไว้แปะติดตัวเครื่องเผื่อเครื่อง มีปัญหาต้องการความช่วยเหลือก็โทรตามเบอร์หรือว่าสแกน add ไลน์บริษัทนะครับ ก็จะมี คู่มือสมุด test นะครับ ก็ผลการ test เป็น test อย่างนี้นะครับ นี่ แล้วก็มีค่า config กับ การ test page นี่ก็ แล้วก็คู่มือ ครับ มี สายไฟ power นะครับ แล้วก็สาย USB โฟมกันกระแทกเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรายกออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวให้กล้องซูมเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ เปิดฝา ดูภายในนะครับ จระบี เรียบร้อยนะครับ ข้างในก็สภาพ สวยงามนะครับ ดูไม่เก่าเท่าไหร่ นะครับ หัวพิมพ์เฟือง ต่างๆ นี้ด้านหลัง ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็มีพอร์ต USB Parallel Serial ให้นะครับ แต่ว่าโดยปัจจุบันเราก็จะใช้เป็น USB หมดแล้วแหละ ที่แถมไปกับเครื่องก็จะเป็น USB เหมือนกันนะครับ มีวอยรับประกัน แปะไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบนะ ลองลง driver ลองปริ้นอะไรบางอย่างดู เดี๋ยวไป เหมือนสภาพใช้งานจริงนะครับ ก็จะแบบวุ่นวายอย่างนี้แหละ ขอลง driver ก่อนนะครับ ลืมใส่หมึกครับ ใส่หมึกก่อน ใส่ง่ายนะครับ วิธีการใส่ก็คือ เอาแขวนไว้บนแท่นเครื่องเนาะแล้วก็กดลงไป อันเนี้ยคลิปเนี้ยเคยทำสอนไว้ในคลิปเก่าแล้วนะครับ ก็ลองเปิดย้อนดูครับ โอเค อันนี้เป็น Windows 11 นะครับ ลง driver แล้วก็ลอง test ดูสักหน่อยก่อนนะครับ โอเค สวยงามดีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมา test ลองปริ้นอะไรดีลองปริ้นเช็คดูก่อนนะครับปริ้นเช็คดูก่อนเดี๋ยวไปเอาเช็คก่อนครับ กสิกร ก็เดี๋ยวลองทดสอบดูนะครับ พิมพ์ออกเครื่องปริ้น Epson PLQ30 โอเคแล้วก็พิมพ์เลย นะครับแย่เลยตรงนี้เลยนะครับ ว้าว สวยงามพอดีเป๊ะ ทีนี้ลองพิมพ์สมุดดูบ้างเนาะเอาของ อันนี้ก็แล้วกันเนาะ สมุดคู่ฝาก ครับทีนี้สมุดก็ย้ายมาที่ Windows 7 นะครับก็เป็นโปรแกรมโรงเรียนธนาคาร บัญชีสักบัญชีหนึ่งนะครับ พิมพ์ปกสมุด พิมพ์เลยสั่งพิมพ์ ใส่สมุดนะครับ สวยงามนะครับเข้มดีจังเลยเดี๋ยวดูรายการเดินบัญชีข้างในบ้างนะครับ ชัดเจน ลองดูสักหน้านะครับ ใช้ได้อยู่นะครับก็ประมาณนี้นะครับเครื่องพิมพ์ Epson PLQ30 มือ2สภาพ ถือว่าสวยงามเลยนะครับ